แตกฟอง live อืม
อ่ะส่วนนี้มาถึงช่วงประเด็นของเรากันก่อนนะครับร่วมสนุกนะครับก็คืออยากให้ของขวัญอะไรกับศิลปินที่คุณรักนะครับก็คืออย่างเช่นถ้าเกิดศิลปินคุณเนี่ยวันเกิดแล้วเนี่ยอยากจะให้อะไรกับเขา
อ่ะ อืม เนี่ยอย่างเช่นอยากให้อะไรใครดีอ่ะ
นี้ อ่า
อยากหรืออยากให้ตัวเองเงี้ยเหรอ
อะไร อ่าซื้อของให้ตัวเอง
อยากให้อะไร ซื้ออะไรอ่ะจะซื้ออะไรให้ใครดีอ่ะ
อืม
ทำไมเราถึงนึกอะไรกันไม่ออกอ่ะแย่จังเราป่วยกันทั้งค
ทำให้รู้สึกว่าทำทำให้รู้สึกว่าเราไม่เคยทำอะไรให้ใครเลยอ่ะ
ู่ โอ้ ย
เออเออใช่แต่วันนี้ป่วยทั้งคู่เลยนะอืม
อ่ะอย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่นอย่างนี้ดีกว่า เราอยากจะซื้อ
อืม
หมวกให้คชา ไม่รู้ฉันเห็นหมวกเธอแล้วฉันก็นึกถึงคชา
อาจะบอกเขาทรงผมไม่ดี
ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ว่าอย่างนี้นะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะ
ไม่รู้ ไม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะเราสองคนก็แบบเออคิดอะไรไม่ออกดังนั้นเราต้องมาหาแรงบันดาลใจจากทุกคนที่ส่งเข้ามาใน
เออเออเออ ใช่
Facebook ของเราเพราะเนี่ยนาฬิกาดีดี
อะไรอ่ะนกเขากุ๊กกูเหรอ
ใช่แล้วมีออกมาไหม มี
มีไหมมี
มีคุกู
มีกุ๊กกูเหรอกุ๊กกู
แล้วสีก็สีอย่างนี้เลยนะจริงๆนะดังนั้นส่งเข้ามาเลยอันไหนที่ถูกใจไทนี่และเลยๆนะคะท้ายรายการเราแจกให้แน่นอนเลย
อืม ครับ ใช่แล้วซึ่งไม่ใช่แค่ของรางวัลที่เห็นตรงนี้ที่จะแจกนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีของรางวัลจากคอนเนคโต้นะครับก็คือเอ่อ
ถูกต้อง
เป็น
Taylor Swift Red Album with Taylor Swift Signature Money Can't Buy Item เลยนะ
อืม
คือบอกว่าไม่มีขายเลย
ถูกต้อง คือเพลงนี้ไม่มีขายไม่ไม่ทำออกเป็นซีดีหรืออะไรมีลายเซ็นด้วย
แล้วมีลายเซ็นนะเพราะ ใช่เพราะ Taylor Swift กำลังจะมาเมืองไทยมีคอนเสิร์ตดังนั้นเลยนะคะ
อ่า
ถ้าอยากได้เลยของชิ้นดีสองอย่างรวมกันเนี่ยส่งกันเข้ามาเลยนะคะ
ครับนะ
มา ฉันอยากแจกอันนี้แล้วว่าอันนี้เขาดีดี
เฮ้ย จุกกูจุกกู
ใช่แล้วนะคะะมาดูกันนะคะว่าหลายคนให้ความคิดเห็นว่าอยากให้ของขวัญอะไรกับศิลปินที่คุณรัก
นกเขานกเขา ใช่แล้วนะครับ
โอ้กุหลาบอันนี้โซ่ได้กุหลาบละอ่ะผ่านไปโอ้ยน้องโซ่มาเต็มอีกแล้วนะวันนี้
อ่า อืม
ผ่านไปผ่านไปมอบรอยยิ้ม แฟนคลับโซ่เยอะนะอยากให้ที่สักคิ้วสามมิติกับพี่เนสอ๋อเนส
เออ
af เก้าเออ
เอาเหรอทำไมอ่ะ
นางคิ้วน่ารัก
อ๋อ
<laughs> ส่งกำลังใจให้พี่บี้ เนส af เก้า ค่ะอยากให้ดอกกุหลาบสีขาวคนสวยๆก็ต้องได้รับดอกไม้สวยๆพับดาวใส่แก้วโหลเขายังทำกันอยู่เหรออันนั้นสมัยฉันแบบมมมอนต้นนะแล้วพับดาวเธอเคยได้ไหมมีสาวทำให้เธอไหม
อืม เออ สนุกนะพับดาวสนุกจะตาย ไม่เคย
ดีแล้วอะนะนะ
เนี่ยพับเองอ่ะสนุก
จริงเหรอให้ตะหลิว
เออ
กับพี่บี้พี่บี้จะได้เอาไปคืนที่กองถ่าย พี่บี้ทำหักล่วงน้ำลงไป อ๋อคือเขาอยู่กองถ่ายไงแล้วก็คงทำของเขาตกแม่น้ำอะไรไป
อ๋อ อ่าอ่าอ่านี่คือวงในวงในรู้มา
งี้ นะ อยากให้นาฬิกาค่ะเพราะหากให้ใครอ่ะ มอบให้อ๋อให้พี่บี้มอบให้พี่บี้
ก็ อ่า
ผ่านไปมีอะไร อยากจะให้ปืนกับ เนส af9 เราจะได้มีกันและกั
อืม
น
ทำไมนี่ไง
เฮ้ย
โอ้ตายแล้วมุกใหม่มากเลยอ่ะ
เฮ้ย ของขวัญที่อยากอยากให้กับหลุยหลุย
อ๋อมีด้วยเหรอ
แต่พี่เขาอาจจะอาจไม่อยากได้เพราะว่าอยากให้กระต่ายน้อยให้พี่เลี้ยงไว้แก้เหงาพี่หลุยไม่ช้อบสัตว์มีขนใช่ไหมคะ
ทำไมอ่ะ โอ ก็ก็ชอบนะครับแต่ถ้าขนยาวบางทีก็
เธอแพ้เหรอเธอแพ้ขนสัตว์เหรอ
ไม่ก็ไม่ถึงกับไม่แพ้หรอกเพียงแต่ว่าขี้เกียจ
แล้วทำไมน้องคนนี้ถึงคิดว่าเธอถึงแพ้กระต่ายทำไมน้องคนนี้มีความหลังอะไรกับเธอ
เขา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 เห็นว่าสัตว์หน้าขนด้วยกันเนี่ยจะไม่ชอบกันเองหรือเปล่า
เออมีอะไรอ่ะอันนี้แบบวงในกว่านะอย่างเนี้ย
อ่าโอ้ขอบคุณนะครับ
บอกว่า อันเนี้ย
มีอะไรอีกอะอยากขอบตุ๊กตา
มีแต่ให้ให้น้องเนทให้ให้กับโซ่เยอะมากเลยอ่ะ
เออ
มีอะไรอีกไหมมีอะไรนี่ไงน้องเนทน่าร
เอาน้องเนั
ก
ทอืม
ให้ประหลอดวัดไข้ให้พี่บีพี่บี้ไว้ใช้ตอนป่วย
อืมอืม
เพราะตอนบี้อยู่เมืองนอกอาจจะป่วยไงก็เลยจะให้คิดถึงหนู
อ๋อ
โอ้นี่คิดเยอะเลยนะ มีอะไรอีกอ่ะมีอะไรน่าสนใจไหมหลุย
จริงๆเนี่ย บ้านพร้อมหนี้สินนะพี่อมแปมครับ
ให้ยานอนหลับกับพี่หลุยจะได้ไม่ต้องเข้าห้องน้ำอีกรอเข้าโรงพยาบาลไปเลยฉันฉันให้คนนี้เลยแล้วกัน
เมื่อวานนี้แบบคือแทบจะแบบเอาโต๊ะมากางนอนอ่ะ
ฉันฉันให้คนนี้เลยเขาชื่อว่าอภัสรามหาอัครราชทรัพย์เนี่ย
คือ
ฉันให้คนนี้เลยอ่ะชื่อเขาก็เท่จะตาย
คือเมื่อวานนี้ปากซีดจนแบบว่าร่อนเป็นแผ่นอ่ะคือขาดน้ำอย่างรุนแรง
เฮ้ย คนอยากให้ของเธอเยอะนะหนูจะซื้อปืนมาสองกระบอกให้ปืนพี่หลุยไปหนึ่งกระบอกและอีกกระบอกหนึ่งจะเก็บไว้เองจะได้มีกันและกัน
อืม
ลืมบอกว่าเป็นปืนฉีดน้ำนะคะจะได้ฉีดเล่นแก้ร้อน
เฮ้
ว่าเธอนี่ส่งเองทั้งนั้นเลยหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้ไงรีบพิมพ์เลย
ดังนั้นเนี่ยเราเราเลือกพี่คนเมื่อกี้นั้นอภัสรามหาอัครราชทรัพย์เนี่ย
อืมอ่าครับผมขอบคุณด้วยนะครับ
เห็นไหมเขาเป็นห่วงเธอ
ห่วงหรือเปล่าเนี่ย เออ
นะคะถ้าเกิดสำหรับน้องอัศรานะคะอภัสรา inbox เข้ามาหาพวกเราด้วยนะคะขอชื่อที่อยู่อะไรเรียบร้อยเลยนะคะเราก็จะได้จัดส่งไปให้น้องได้
อืม ใช่กุ๊กกูกุ๊กกูนกเขากุ๊กกู
เอาอะไรเซ็นพี่หลุยด้วยไหม
นกเขาโอ้ย
เออเออเนี่ยเซ็นไว้ตรงนี้เนี่ยว่าหายป่วยแล้ว
ลองนี่เฮ้ยอยากครับพี่เดี๋ยวเลอะ